ก็เพิ่งมารู้เหมือนกันว่าเนี่ยว่าเขาเก็บรูปโมออกจากท่าเรือสามวันมาเนี้ยมีคนมาเรียกหน้าบ้านสามวันละสองวันก่อนมีคนมาเคาะประตูบ้านเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
เคาะประตูบ้านเนี้ย
แล้วพอเปิดไปไม่มีคน
ใช่
ไม่มีคนดูกล้อง
ใช่เปิดเปิดสามรอบแล้ว
หรอพี่แพรว
ดูกล้องวงจรปิดก็ไม่มีคนรอบแรกเลยคือฉันได้ยินเสียงเอง
อ่า
แอนนาแอนนา รอบสองเสียงร้องไห้รอบสามเคาะประตูบ้าน
ทำเอาแอนนาวรินทรวัตรสังนะคะตกใจสุดขีดค่ะหลังแมวตัวโปรดของแตงโมนิดาพัชรวีระพงษ์หายออกจากบ้านงานนี้เจ้าตัวนะคะเผยถึงขั้นวอนแตงโมให้ช่วยตามหาแมวสุดท้ายก็เจอแมวจริงๆกับคุณผู้ชมก่อนจะช็อกกว่าเดิมนะคะเพราะว่าเพิ่งรู้ว่าแม่แตงโมแล้วก็แฟนคลับได้เก็บรูปภาพของแตงโมทั้งหมดนะคะออกจากบริเวณท่าน้ำพิบูลสงครามหนึ่งอำเภอเมืองนนทบุรีทั้งที่ตัวเองนะคะไม่รู้ตัวเลยโดยแอนนานะคะก็ได้เผยว่าแมวชื่อแบมบี้หายไปตอนเมื่อวานตอนบ่ายโมงกว่ามีกล้องวงจรปิดให้ดูด้วยนะแมวหายตอนบ่ายโมงกว่าหายไปห้าชั่วโมงหายังไงก็ไม่เจอเราก็เดินไปที่รูปโมเดินไปบอกว่าโมตูไม่ไหวแล้วนะใจเสียหมดแล้ววานโมให้หาแมวให้หน่อยสิพอพูดเสร็จเดินออกไปจากบ้านเจอแมวแล้วค่ะแมววิ่งเข้าบ้านเองเพราะปกติแบมบี้เนี่ยไม่ชอบออกนอกบ้านอยู่ดีๆก็หายไป นอกจากนี้นะคะแอนนาค่ะยังพูดถึงกรณีที่แม่และก็แฟนคลับนะคะได้เก็บรูปของแตงโมออกจากท่าเรือพิบูลสงครามไปนะคะทั้งหมดเลยโดยเจ้าตัวนะคะก็ตกใจค่ะบอกว่ารูปอะไรเก็บหมดเลยเหรอเสียใจแล้วที่ผ่านเนี่ยเรียกว่าคอนเทนต์หรอการที่เอารูปไปวางคอนเทนต์หนึ่งปีและก็เอาออกหรออันนี้งงนะแต่เราอยากจะบอกว่าสามวันก่อนหน้านี้เราไม่รู้เรื่องเก็บรูปโมแต่สามวันมีคนมาเรียกหน้าบ้านและก็มีคนมาเคาะประตูบ้านดูกล้องวงจรปิดก็ไม่มีคนรอบแรกเนี่ยได้ยินเสียงคนมาเรียกแอนนาแอนนารอบสองเสียงร้องไห้รอบสามเสียงเคาะประตูบ้านเป็นเสียงผู้หญิงก่อนหน้านี้ไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ชื่ออะไรหายชื่ออะไรอ่ะ
แมวชื่อแบมบี้หาย
หายไปตอนไหน
บ่ายโมงกว่าๆออกจากบ้านไปมีกล้องวงจรปิดให้ดูด้วยนะ
อ่าแล้วยังไงยังไง
คือวิ่งออกไปเองเหรอ
คือประหลาดหน่อยหรือปะ แมวหายไปตอนบ่ายโมงกว่าแล้วเราเดินหากันประมาณห้าชั่วโมงเนาะ
อ่า
ไม่เจอ
อ่า
เดินไปบอกรูปโมแล้วบอกว่า โมไม่ไหวแล้วนะ ใจเสียมาแล้วนะ หาแมวให้หน่อยสิ
อืม
เดินออกไปจากบ้านเจอแมวเลยค่ะ
เออ
แมววิ่งเข้าบ้านเองเลย
อ่ะแล้วปกติปกติแบมบี้คือเป็นคนชอบออกนอกบ้านหรือเปล่า
เอาเหรอ
ไม่ชอบ
อ่า
แล้วอยู่ดีวันนี้ก็หายไป
อ่า
แล้วก็กลับมาแล้ว
แสดงว่ามันก็ตรงกับเหตุการณ์เมื่อวานที่เขาไปเก็บรูปของแตงโมใช่ไหม
เก็บรูปอะไรอ่ะ
ที่ท่าเรือไง
เมื่อวานเขาไปเก็บรูปแตงโมที่ท่าเรือ
อ
ไม่รู้เหรอ
หรอ ไม่รู้
เอออ๋อ
เก็บหมดเลยเหรอ
เออ
อ่ะกล้องวงจรปิดอยู่ไหนกล้องวงจรปิด
เก็บหมดเลยเหรอ
แป๊บนึงสิเขาเก็บจากท่าเรือแล้วเหมือนคืนท่าเรือให้เออ
เสียใจอ่ะ อ้าว
ใช่ใช่
คอนเทนต์เหรอ
จริง
ไม่ใช่คอนเทนต์ที่แบบว่าให้เอารูปไปวางแล้วเอาดอกไม้ไปวางคือคอนเทนต์ปีหนึ่งอย่างเงี้ยหรอ อ่ะจริงไหมล่ะ คือ
ๆอ่ะเอาไม่งั้นพี่พี่รบกวนถามตรงๆเลยว่าหลังพอมันครบหนึ่งปีของแตงโมไปเราได้คุยกับแม่ได้สื่อสารกันไหมได้พูดคุยไหม
คุยก็ยังคุยกับแม่ตลอดค่ะวันขึ้นศาลก็ยังให้กำลังใจแม่อยู่เลย
อืม
แม่ยังบอกเลยไปเอาเสื้อผ้าโมมาขายบ้างก็ได้นะแต่เราคิดว่าสภาพเราตอนนี้ถ้าเราเสื้อผ้าโมมาขายทัวร์ลงแน่นอน
อ่าอ่า
ก็เลยไม่ได้เอาเสื้อผ้าโมมาขายเลยแล้วก็
อ่า
เล่าได้เนาะเรื่องนี้คงไม่เป็นไรหรอก โมเป็นคริสเราขอโทษ แต่เราจะบอกว่า สามวันมาเนี้ยสามวันก่อนหน้าเนี้ยเราไม่รู้นะเรื่องเก็บอะเราสาบานให้ตายเลยเราไม่รู้เรื่องเก็บรูปโมนะ
อ่า
แต่สามวันมาเนี้ยมีคนมาเรียกหน้าบ้านสามวันละวันหนึ่งอะมีอยู่วันหนึ่งพี่แพรมานี่ สองวันก่อนมีคนมาเคาะประตูบ้านเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
เคาะประตูบ้านเนี้ย
แล้วพอเปิดไปไม่มีคน
ใช่
ไม่มีคนดูกล้อง
ใช่เปิดเปิดสามรอบแล้ว
เหรอพี่แพรว
ดูกล้องวงจรปิดก็ไม่มีคน
เออ เอาแล้ววันที่สอง
รอบแรกเลยรอบแรกเลยนะรอบแรกเลยคือฉันได้ยินเสียงเอง
อ่า
แอนนาแอนนา รอบสองเสียงร้องไห้รอบสามเคาะประตูบ้าน
เสียงผู้หญิงอะ
ผู้หญิง
จริงๆแล้วปกติก่อนหน้านี้มันเคยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมาไหม
ไม่เคยมีค่ะ
อ่า แล้วพอมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นอย่างนี้มาแอนนาคิดว่า เขายังอยู่หรือว่าเขาไปแล้ว
ก็ก็ก็เพิ่งมารู้เหมือนกันว่าเนี่ยว่าเขาเก็บรูปโมออกจากท่าเรือ
อ่าอ่าอ่าแล้วทุกวันนี้เรายังคิดว่าเพื่อนเรายังอยู่หรือว่าเพื่อนเรา
แล้วเราเอารูปไปวางอีกได้ไหมไม่ได้แล้ว
ก็แค่ไปวางดอกไม้ได้อย่างเดียวหรอมั้ง
หรอ
เออ แอนนาคิดว่าเพื่อนเรายังอยู่หรือว่าเพื่อนเรา
อยู่
ยังไม่ยังวนเวียนอยู่
เราเชื่อว่าโมอยู่บนสวรรค์ แต่เราเชื่อว่าโมก็คง ทำใจยากกับเรื่องนี้
อืม ทำไมเราคิดถึงว่าอย่างนั้นทำไมถึงทำใจยากอ่ะ หมายถึงโมอ่ะ
ไม่รู้ว่าก็เราเราเรารับรู้อะไรบางอย่างได้ตลอดอ่ะ ไม่ใช่แค่เราด้วยนะฮิปโปก็ฝัน
อืม อืม
โมมีนาก็ฝันก็ฝันถึงนะ
ฝันประมาณว่า
เราเราไม่เล่ารายละเอียดแล้วกันเดี๋ยวไปเจอไปถามดีกว่าเนาะ
โอเค
ว่า เดี๋ยวเล่าผิดเล่าเพี้ยนเดี๋ยวทัวร์ลงอีก
เออแต่ว่าเรายังคิดว่าแตงโมยังอยู่ยังไม่ไปไหน
โมก็ต้องรอความยุติธรรมค่ะ
อืม แสดงว่าเขายังมีความเป็นห่วงหรือว่ายังมีความห่วงเรื่องคดี
เราเชื่อว่าเขาต้องรอความยุติธรรมให้ตัวเขาเองอยู่แล้วแล้วเขาก็จะช่วยแม่อยู่แล้ว
อืมอืมพอเราเกิดเหตุการณ์ในชีวิตของเราเองเราได้คุยกับโมไหมนั่งพูดกับลูกโมไหมว่าเออเพื่อนอืม
ไม่เอาเรื่องความไม่ไม่สบายใจเพื่อนเล่าให้เพื่อนรู้
อืมเพราะอะไร
แค่แค่จะบอกแค่จะแบบเดินไปรูปเขาแล้วก็จับรูปเขาแล้วแบบว่าฉันโอเคเธอไม่ต้องกลัวนะ
อืม โอเคจ้ะ
โอเคค่ะ
เรื่องนี้นะคะถือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ